สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องขนมแฟมิลี่นะครับ บรรยากาศ ตอน สามโมงเย็นนะครับ มาดูครับเด็กน้อยขี้เซาครับ เด็กขี้เซาครับนอน นอนเวนครับ เจ๊ เจ๊ทองคูณก็นอนนั่งยืนเฝ้า ขี้เกียจมากครับ น้องมุกเนี่ยดูครับโกนฟอดๆเลย สงสัยรู้ตัวครับ รู้ว่ามีแอบถ่ายครับ ยายก็นั่งเฝ้า ตื่นแล้วหาเรื่องคนเลยนะฮะครับ ดูครับ กำลังซนเลยครับ เอาดูครับดูนะครับ ถอยมาทำอะไร ถอยมาหาเรื่องนะฮะไม่ได้อะไรนะ ถอยมาหาเรื่องคนดูนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเย็นๆหน่อยครับนู่นครับ บรรยากาศฟ้าฟ้าข้างบนครับ ดูครับเขาจะทำอะไร สายโชว์ครับ สายโชว์เก่าก็ต้องโชว์หน่อย เป็นคนไม่ได้ครับต้องโชว์ให้ดู น้องมุกน้องมุก ไอ้ยะไอ้ยะ เห็นคนมาใกล้นี่เอาเลยนะครับ หนึ่งนิด เอ๊ะ สูบนจ้าเด้อ จ้าก่อน อ่า เห็ดหามึง หาเรื่องครับหาเรื่องครับ ไปดีกว่า ไม่อยากเล่นกับคนดื้อ อยากเล่นกับช้างดื้อแล้ว ดูครับ ยายก็อารมณ์ดีฮะยืนสาย ติดมากนะฮะถ้าน้องมุกร้องนี่ทองคูณนี่อยู่ไม่ได้นะเตะโซ่ขาดมาฮะ โอ้ครับฝั่งนี้ แก๊งนี้แก๊งใหญ่ ห้าสาว สองสาว กับสามยาย อากาศเริ่ม วันนี้แดดไม่ค่อยออกนะฮะ เดี๋ยวก็จะเอาออกผูกข้างนอกครับ แดดลมลมตก หมดแล้ว หอมซับ คอกินครับ ไม่มีอะไรหรอกกินอิ่มแล้ว นี่สาวน้อย ไม่สาวน้อยกินกินหญ้าไม่เหลือเลยฮะไอ้สาวน้อยสองเชือกเนี่ย <coughs> ดูครับ น้องมีนาเนี่ยอ้วนมากอะดูครับ ตั้งแต่ตั้งท้องมานี่ ไม่เหลือเลยครับเศษหญ้านี่โยนให้ทั้งวัน <coughs> ทองทิพย์นี่ยิ่งกินดีฮะ สายโยก รู้ครับ ว่าจะถึงเวลา เวลาจะได้ออกไปล่ามข้างนอกแล้ว หญ้า เราก็ให้กินน้ำอาบน้ำแล้วก็ออกผูกหลังนะฮะ เพื่อรับ แสงแดดอ่อนๆ ทองทิพย์นี่ กินไม่เหลือเลยฮะทองทิพย์ กินหญ้าดีมากครับ บน สูง บน สูง ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา สูงแล้ว หมดแล้วครับไอ้ยาโชว์โชว์ ทองทิพย์โชว์ขนาดหน่อย บนมีนา โชว์ดิ สูง นี่ครับขนายหักเน่าหมด ฝั่งนี้หักจนจะเน่าแล้ว จนเป็นหนอง ดูฟันนะครับใครไม่เคยเห็นฟันช้างนะครับ ว่ามีกี่ซี่ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะดูครับฟัน ฟันน้องมีนา หิวครับอยากกินครับ เห็นคนไม่ได้ชอบขอกิน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขนุนแฟมิลี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ